สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวขวัญจิรารู้ใหม่ ชื่อเล่นชื่อว่าขวัญ อายุ สิบเก้า ปี เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันกำลังศึกษาที่คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการสอนภาษาไทย มหาวิทยาลัยขอนแก่น ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ สำหรับงานอดิเรกที่ชอบทำในเวลาว่างนะคะ ได้แก่ ดูหนัง ซึ่งประเภทหนังที่ชอบจะเป็นหนังผีสยองขวัญค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนกลัวผีก็ตามนะคะ แต่ก็ยังชอบดูอยู่ดี ต่อมาเป็นฟังเพลงค่ะ แนวเพลงที่ชอบนะคะ คือเพลงอกหัก แต่ยังไม่เคยมีความรักนะคะ แค่รู้สึกว่ามันลึกซึ้งเข้าถึงอารมณ์ดี งานอดิเรกที่ชอบต่อมาคือชอบเล่นกีฬาค่ะ โดยเฉพาะกีฬาแบดมินตันนะคะ เพิ่งมาชอบเล่นตอนปีหนึ่งนี่เองค่ะ เพราะว่าได้เพื่อนใหม่จึงชวนกันเล่นเป็นประจำ และสุดท้ายนะคะ ก็คือชอบอ่านนิยายเป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะ อ่านได้ทุกแนวไม่ว่าจะเป็นโรแมนติก ดราม่า แฟนตาซี เป็นต้นค่ะ นิสัยส่วนตัวนะคะ ถ้าให้พูดถึงข้อดีเป็นคนร่าเริงแจ่มใส friendly กับคนทุกคน และมีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้อื่น แต่ถ้าจะพูดถึงข้อเสียก็น่าจะเป็นนิสัยขี้ลืมนี่แหละค่ะ ที่แก้ไม่หายสักที เข้ามหาลัยมาไม่ถึงปี ทำของหายไปทั้งหมด สี่ อย่างแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จ บอกน้ำ อะแดปเตอร์ รองเท้าแตะ กุมขมับเลยค่ะ แต่ละอย่างสำคัญทั้งนั้น เป้าหมายในชีวิตของขวัญนะคะ คือการได้ทำงานที่มั่นคง สามารถดูแลครอบครัวและพึ่งพาตนเองได้ โดยคติสอนใจที่ใช้กับตนเองคือ It's not the years in your life that count, it's the life in your years. มันไม่สำคัญหรอกว่าเราจะมีชีวิตอยู่อีกกี่ปี แต่ที่สำคัญกว่าคือ ช่วงที่มีชีวิตอยู่ คุณใช้มันได้ดีแค่ไหน จากคำกล่าวของประธานาธิบดีคนที่ สิบหก ของสหรัฐอเมริกา สำหรับวันนี้ขวัญขอตัวลาไปก่อน หวังว่าคลิปวิดีโอเพียงไม่กี่นาที จะทำให้ได้รู้จักตัวตนของเด็กผู้หญิงคนนี้มากขึ้นนะคะ บ๊ายบายค่ะ